วันนี้เป็นวันที่ดีที่เราได้ย้ายเข้าห้องใหม่ อ๋อไม่เหมือนอย่างที่ฝันเลย มันฝันร้ายชัดๆฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อะ อย่ากระโดดนะ ฉันไม่อยากลืมตาดูเลย เราต้องคิดอะไรสักอย่าง ก่อนที่จะมาที่นี่ฉันได้คิดดีไซน์ของห้องในฝันไว้แล้ว เราต้องลงมือทำด้วยกัน มันน่ารักมากเห็นไหมเธอคิดว่าไงเวนสเดย์ มันสดใสเกินไป อย่างที่สองฉันมีภาพวาดของตัวเองแล้ว เพราะอย่างนั้นฉันไม่สร้างห้องของเธอแน่นอน เธอไม่ชอบเหรอฉันต้องการสีดำนะ และฝั่งที่เป็นสีดำจะเป็นฝั่งของฉันเอง เธอไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้ามาแม้แต่ขาเดียว ตอนนี้เธอทำทุกอย่างให้หมด ตอนนี้มันดูดีขึ้นเยอะเลย โอ้โห อย่างนั้นก็ได้เหรอ ฉันทาสีข้างในของห้องตัวเองเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นต้องกำจัดใยแมงมุมที่น่าขนลุกออกไปให้หมด เอ้ยน่ากลัวชะมัด ตอนนี้ก็ทาสีได้แล้วเป็นสีรุ้งที่ฉันชอบ มันต้องมีสีสันหลากหลายมากมายแน่นอน ส่วนห้องของฉันจะออกมาไก๋ๆ ทาสีให้ทั่ว ตรงนี้ด้วย เรียบร้อย แล้วใครมากัน จะไปดูเดี๋ยวนี้เลย อ๋อ คนส่งเอาเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้ว เจ๋ง สวัสดี สวัสดีค่ะ เวนสเดย์เธอเห็นมะเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้ว เจ๋งเลย ฉันมีเตียงสองชั้น และข้างใต้จะมีโลกสีรุ้งของตัวเองด้วย โอ้ ของเล่นของฉันระวังด้วยนะคะ ว้าวพวกเขาจัดใต้เตียงไว้ให้เราด้วย เจ๋งไปเลย
Nice.
และอย่าลืมไฟสวยๆด้วยนะ หมอนนุ่มๆของฉันที่แม่ให้มา และก็ Pop It หลายๆอันเลย สวยงามทุกคนทำได้ดีมาก ห้องเก๋ไก๋สุดยอด ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ฉันจะไปบ้านใต้เตียงของตัวเอง โลกของฉันสวยงามมาก เวนสเดย์มาเที่ยวบ้านฉันได้นะ ไม่มีทางซะหรอก ติงฉันต้องการความช่วยเหลือแกต้องเอากล่องที่เป็นของฉันมาให้ ใช่แล้วกล่องสีดำนะ เยี่ยมมาก มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง สุดยอด ฉันต้องการกระดานเพื่อทำเตียง และอย่าลืมสว่านด้วย มาเร็วฉันจะจับเอง ส่วนแกจับตะปู เยี่ยมมาก ตอนนี้ต้องติดตั้งเตียง ทำคนเดียวได้ไหม ตรงเป๊ะ กระเป๋าเดินทางของฉันเอง อะไรอยู่ข้างในนั้นเหรอ ก็อย่างเช่น มือหรือกระดูกของแซม และนี่ก็เพื่อนฉันเอง แมงมุมตัวโปรด ซึ่งมันอยู่ใต้หลังคาของคุณย่า เป็นของตกแต่งที่ยอดเยี่ยมมาก และของว่างมาเติมที่ชั้นนี้ด้วย เทียน2-3 เล่ม และฉันไม่สบายใจถ้าไม่มีแมงมุม เพราะอย่างนั้นต้องแขวนไว้ตรงนี้ สวยงามมาก และจากนั้นฉันต้องการม่าน ซ่อนจากอีนิดไง ตรงนี้มีมือของศัตรูของฉัน ตามที่พวกเธอเข้าใจเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ติงไปเอาเครื่องพิมพ์ดีดของฉันมา ในวันศุกร์ที่ 13 ฉันต้องส่งงานตอนใหม่แล้ว เพราะงั้นต้องรีบทำงาน ปราสาทสีดำในแผ่นดินสีดำและในโลงศพสีดำ ลาลาลาไงติง มาทำเล็บด้วยกันมะ เป็นสีฟ้านะ มันสวยมาก โอ้ใช่ เรายังไม่ได้ทำหน้าต่างเลยอะ ต้องทาเป็นด้วยสีเล็บ ฉันมีเยอะมาก มันต้องออกมาสดใส โอ้ห้องนั้นน่ากลัวจังเลย ทำไมเธอถึงพ่องกลัวล่ะ ดูเหมือนจะสับสนนะ ส่วนห้องของเธอดูเหมือนยูนิคอร์นกำลังป่วย ฉันลืมสร้างที่อยู่แสนสบายให้กับสัตว์เลี้ยงของฉันไปเลยอะ ฉันต้องการเตียงนุ่มๆอย่างแน่นอน แล้วก็แครอทสดๆของโปรดด้วย และนี่คือกระต่ายของฉัน เดซี่ดูสิสวัสดีนี่คือบ้านใหม่ของแกนะ เจ้าขนปุยตัวน้อยของฉันมีหมวกด้วยน่ารักจังเลย
What?
อะไรกระต่ายงั้นเหรอ เธอมีสัตว์เลี้ยง แมงป่องสัตว์เลี้ยงของฉันเพิ่งตายอย่างอนาถฉันไม่อยากพูดถึงมันเด็ดขาด เตียงอย่ารบกวนฉัน ฉันกำลังเศร้าอยู่ แกเอาน้ำตาของฉันไปทำไม จะไปทำเวทมนต์งั้นเหรอ ทำไมแกถึงเทที่หลุมศพของแมงป่องของฉัน แกชุบชีวิตให้มันจริงๆงั้นเหรอ แมงป่องของฉันมีชีวิตอีกครั้ง ตอนนี้มันกลายเป็นแมงป่องซอมบี้ ฉันดีใจจังเลย ฉันชอบเพลงนี้จังเลย มันเจ๋งสุดๆ ไม่มีอะไรดีไปกว่าดนตรีคลาสสิกแล้ว เวนสเดย์เล่นเพลงโบราณได้ยังไงกันเนี่ย ทำลายอารมณ์ฉันชัดๆเลย เวนสเดย์เธอต้องจำมาตรการสุดโต่ง มาฟังเพลงเกี่ยวกับความรักกัน ฉันรู้สึกว่าหูของฉันกำลังจะแตกเพราะเพลงห่วยๆของอินนิด เดี๋ยวฉันต้องแสดงให้เธอดูว่าเพลงจริงๆเป็นยังไง ปิดไฟ ตอนนี้ไม่มีเสียงเพลงป๊อปมารบกวนฉันแล้ว มันจะมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นมองมาที่ฉัน ไม่มีเพลงแต่ยังเต้น เวนสเดย์เธอปิดไฟทำไม ฉันกลัวความมืดนะ เปิดไฟ โอ้เย่ จริง แกไปปิดไฟเดี๋ยวนี้ แล้วอย่าให้อินิดเปิดไฟได้อีกนะ ติง อย่าแม้แต่จะแตะนะ ฉันทำเล็บให้เธอแล้วก็นวดมือให้แกด้วยนะ อย่าปิดไฟ เวนสเดย์ฉันรับมือสองคนไม่ไหวอะ ติงฉันขอโทษ แต่ต้องกำจัดแก เอาไม่นะ ติงกระเด็นไปที่น้องกระต่ายของฉัน เล่นเบาๆแล้วกัน เกมนี้สนุกจังเลย โอ้ยท้องกำลังส่งเสียง แต่ว่าได้เวลากินแล้ว ต้องกินอะไรสักอย่าง แต่อะไรล่ะ ฉันจะสั่งตู้เย็นที่เต็มไปด้วยของอร่อยมา โอ้ คนส่งของมาส่งแล้ว ฉันกำลังไป สวัสดีค่ะ ตามฉันมาเลย วางตู้เย็นไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณ ลาก่อนคุณคนส่งของ ในที่สุดก็ได้กินแล้ว แล้วมีอะไรบ้าง โอ้ว้าวหมากฝรั่งสุดโปรดของฉัน เจ๋งมาก มาลองกัน อร่อย น้ำอัดลม นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันยุ่งมากจนลืมเรื่องอาหารไปเลย เราต้องหาอะไรกิน มีอะไรอยู่ในลังของฉันบ้างนะ แต่ว่ามีฝุ่นเยอะมาก โอ้ว้าว ในนี้มีเยลลี่ลูกตาสุดโปรดของฉันอยู่ วิเศษมาก ปิงไปเอาเครื่องดื่มมาให้ฉันหน่อย เยี่ยม หวังว่านี่จะเป็นเลือดนะ โอ้ใช่จริงๆ อินิดไม่ต้องกลัวมันแค่น้ำเชอรี่ ที่นี่ยังสดใสไม่พอ ฉันอยากจัดปาร์ตี้ ในกล่องมีทุกอย่างที่ฉันต้องการเลย ดิสโก้บอลสำหรับปาร์ตี้สุดเก๋ สวยงาม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันกดปุ่ม โอ้ว้าวเจ๋งไปเลย ฉันต้องโทรหาเพื่อนสาว สาวๆมาหาฉันเร็ว ฉันกำลังจัดปาร์ตี้แบบจัดเต็ม รักนะรออยู่ โอ้เพื่อนๆมาแล้ว เร็วมาก สวัสดีโซฟีเรเชล ไปที่ห้องใหม่ของฉันกันพวกเธอยังไม่เห็นเลย ฉันขอเปิดเพลงนะ เยี่ยม มาเต้นกัน งั้นถ่ายเซลฟี่ไปที่เรือกันเลย พวกเราสวยมาก อีนิดเธอมีห้องสุดยอดมากเลย ขอบคุณ เดี๋ยวฉันแต่งหน้าให้นะ อีนิดใครคือเพื่อนบ้านเธอ นั่นมันเวนส์เดย์ เกิดอะไรขึ้นนะ แอบไปดูกันดีกว่า ค่อยๆนะ เรเชลระวังด้วย ฉันไม่รู้ว่าเธอทำอะไรได้บ้าง สวัสดีทุกคน แม่จ๋า เคซี่เธอเป็นคนตลกนะ ทำให้คนอื่นกลัวแบบนั้นตลอดเลย บินไปแล้วแต่ช่างเถอะ ยังดีที่เจสสิก้ายังอยู่กับฉัน อย่ากินฉันเลยผีร้ายเธอบินไปหรือยัง แม่จ๋าเวนส์เดย์อย่านะ อีนิดนี่คือเพื่อนของฉันเจสสิก้าและแมงมุมด้วย แซมรู้จักกันไว้นะ ฉันเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ มานั่งด้วยกันสิ มีที่ว่างด้วยนะ เอาแมงมุมของเธอมาให้ฉัน ฉันมีหมวกให้มันด้วย ตอนนี้น่ารักขึ้นเยอะ แล้วเจสสิก้าฉันมีเสื้อผ้าสวยๆให้ มันเข้าแน่นอนผมทรงนี้ ชุดสีชมพูด้วย เครื่องประดับเยอะๆ และก็ โอ้เธอสวยมาก คงดีที่เราได้ออกไปเที่ยวด้วยกัน แล้วเวนส์เดย์ฉันมีกิ๊บติดผมน่ารักน่ารักให้ เอานะ ก็ได้เอามาสิ อย่าทำตาแบบนั้นอีกนะ ไม่อย่างนั้นความน่ารักทำให้ฉันป่วยได้ อินิดเธออุ่นจังเลย ฉันชอบมันนิดหน่อย แดนเราต้องหากุญแจเพื่อออกจากที่นี่ให้ได้ ในนี้มันน่ากลัวมาก อยู่ใกล้ฉันไว้นะ โอ้ มีตู้เซฟด้วยอะมันถูกล็อก ทั้งหมดถูกล็อกหมดเลย
Yes!
โอ้ดูนั่นสิ มีกุญแจอยู่ในกล่องแน่แน่ มาดูกันว่ามีอะไร ฉันจะหากุญแจมาเดี๋ยวนี้ เออน่าขยะแขยงอะ มันขยับได้ด้วยอะ แต่ฉันต้องหากุญแจให้ได้ โอ้ฉันเจอมันแล้วเอ้ยน่ากลัว มันคือหนอน โอ้อย่างนั้นฉันก็เจอกุญแจ เยี่ยม แล้วในตู้เซฟนี่มีอะไร แม่จ๋า ใครมารบกวนฉันปิดประตู ฮะได้ไม่หัวกินแล้วในเซฟอะอย่ามาหลอกกันเลยนะ เดี๋ยวฉันจะดูเอง ปิดประตูซะฉันจะนอน แม่จ๋าฉันกลัว ฉันบอกเธอแล้วโอ้ดูสิมีกล่องใหม่มาแล้วด้วย ครั้งนี้จะเป็นอะไรนะมาดูกัน แต่ครั้งนี้ตาเธอ Oh my god เออฉันไม่อยากรู้เลยเออ มีบางอย่างขยับอยู่ในนี้อะโอ้พระเจ้า อย่ากินฉันนะ แต่ยังไงต้องหากุญแจให้เจอ กุญแจอยู่ไหนอะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ขอโทษนะคุณงูแต่ไม่อยากรบกวนเลย โอ้อยู่ไหนอะ เอ๊ะ โอ้มันอยู่นี่เองเฮ้ยขยะแขยงอะแต่ฉันได้กุญแจแล้ว เราต้องเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ฉันรู้สึกได้ว่าต้องมีกุญแจอยู่ห้องนี้แน่ๆ โอ้ไม่นะ ฮะฮะเธอชอบกุญแจดอกนี้ไหม แดนชอบปะ ฉันเลือกตู้เซฟผิดแล้วล่ะ เธอไปดูกล่องดีกว่ากล่องมาใหม่แล้ว ก็ได้สิดู โอ้อะไรอะรู้สึกแปลกๆอะ บางอย่างที่มันลื่นๆเอ้ยแม่จ๋าฉันหวังจะไม่ใช่น้ำมูกนะ โอ้ได้โปรด โอ้ ฉันเจอกุญแจแล้วล่ะ มันอยู่ในนี้ เอ๊ะน่าขยะแขยงมันคือน้ำมูกจริงๆหรือเปล่า ช่างเถอะลืมมันไปแล้วไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ในนี้ต้องมีอะไรเจ๋งๆแน่นอน มาดูกันกุ๊กกูมีใครอยู่บ้างอ้าวแม่จ๋าฉันถูกค้างคาวโจมตีอะช่วยด้วยช่วยฉันทีแดฉันคิดว่าฉันเลือกผิดตู้แล้ว โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันต้องไปหากุญแจแล้วเหรอก็ได้อะขอให้มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะโอ้มีบางอย่างเลื่อนๆอยู่ข้างในนี้ฉันไม่รู้มันคืออะไร แต่มันทำให้ฉันรู้สึกแย่ มันดูเหมือนสมองเลย ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยอ๋อกุญแจอยู่นี่ไง แล้วเมื่อกี้คืออะไรอะคิดไปนะเดี๋ยวฉันจะเปิดตู้เซฟเอง และข้างในคือ โอ้ว้าวรถเข็นเด็กน้อย น่ารักจังเลย และใครนอนอยู่ในนี้นะ แม่จ๋า มันคือโครงกระดูกเล็กๆอะเอามันออกไป เออ มีกล่องใหม่มาแล้ว
Okay.
เราใกล้จะถึงความจริงแล้ว เออ ครั้งนี้เธอต้องหากุญแจให้เจอนะ ไม่มีปัญหา มีบางอย่างที่นุ่มแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมในนี้ด้วย โอ้ฉันคิดว่ากุญแจอยู่ข้างในนะ เราต้องเจาะมันเข้าไป รู้สึกเหมือนเจลลี่เลยอะอ๋อฉันรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันเจาะได้ยากจริงๆ ฉันกำลังเข้าใกล้กุญแจแล้ว อ๋อ นี่ไงกุญแจ โอ้เย่อีมือเหนียวจัง และอะไรอยู่ในตู้เซฟนะ เราไม่ไหวแล้วอยากรู้ โอ้แดนช่วยด้วย ฉันถูกลากลงไปนรกอะช่วยด้วย ฉันไม่อยากให้เธอไป ออกมานะ ตีเลยตีเลย เฮ้ยเธอโอเคมะ เยี่ยม งั้นแล้วกล่องต่อไปมันแล้ว เราต้องไปหากุญแจ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แม่จ๋า นี่มันเหมือนหนูเลยฉันจำได้ ฉันกลัวหนูที่สุดนะ เร็วเข้ามิสเตอร์เมาส์ฉันแค่อยากได้กุญแจ อย่ากัดฉันนะ เจอกุญแจแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่นะ นี่ไม่ใช่กุญแจ เอามันออกไป เฮ้อแล้วกุญแจอยู่ไหนอะโอ้ยอยู่นี่เอง ไหนที่สุด มาเปิดตู้เซฟกันดีกว่า พร้อมหรือยัง อะไรอยู่ข้างในอะ เออ มีอาฉันถูกน้ำสาดอะหวังว่าจะไม่ใช่เลือดนะ ทำไมของเราถึงเป็นสีแดงอะมันคือเลือดหรือเปล่าเนี่ย ฉันกลัวเลือด มีอาตื่น แล้วเข้าตื่นสิตั้งสติก่อน เธอคือคนต่อไปที่ต้องไปหากุญแจนะ เออก็ได้ไม่มีปัญหา หวังว่าคงไม่มีของน่ารังเกียจอยู่ข้างในอีกแล้วนะ เออ มีบางอย่างที่กลมๆแล้วก็ยืดหยุ่นด้วย รู้สึกเหมือนว่ากำลังเจาะหัวใครสักคนเลยอะ มันคืออะไรอะ ต้องขุดไปเรื่อยๆโอ้เมื่อไหร่จะเจอกุญแจนะ อ๋อ นี่ไงกุญแจ ไปเปิดตู้เซฟกันเลยดีกว่าน่าจะเป็นกุญแจสำหรับตู้เซฟตู้นี้แหละ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ เออดูเหมือนปุ่มอะไรสักอย่าง แดนอยากกดไหม เอาเลย เออเธอกดดีกว่า ก็ได้กดแล้วนะ เอออะไรกันเนี่ยแม่จ๋าให้ตาย ฉันถูกลาดด้วยของเหลวเยอะมากเลย หวังว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ เออ แดน มีกล่องใหม่มาแล้ว ไปเปิดแล้วเข้า เออ ฉันต้องเปิดอีกแล้ว เอาล่ะมาดูกันว่าอะไรข้างใน วันนี้ไม่อะไรขยับได้อีกแล้ว แต่กุญแจอยู่ที่ไหนอะเออ ฉันอยู่ไหนอะ อ๋อ เจอแล้ว แต่อะไรอยู่ข้างในอะ เอาไม่นะ สิ่งนี้ฉันกลัวมากกว่าหนูก็คือแมลงสาบขนาดตัวใหญ่เท่ากับนิ้วของฉันเลยอะตอนนี้ต้องรีบไปเปิดตู้เซฟแล้ว อะไรอยู่ข้างในนะ โอ้โอ้มีอา มีอา เออฉันพยายามจะไม่ขยับ แต่มีแมงมุมขนตัวใหญ่อยู่บนหน้าฉันนะ เอาออกไปที แดน มันคือแมงมุมตัวใหญ่มากเลยอะจบกัน มันต้องกินฉันแน่ๆทำยังไงดี ฉันสลัดมันออกแล้วน่ากลัวมากไม่เอากล่องมาแล้ว อีกแล้ว มันมีกี่กล่องกันนะ ฉันหวังว่ามันจะไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างใน เอ๊ะ มีบางอย่างเลื่อนๆอีกแล้วทำไมฉันถึงเจอเรื่องน่าขยะแขยงอะ เอาล่ะเราต้องตั้งใจหากุญแจ สัมผัสมันทำให้ฉันนึกถึงอึเลยอะ น่าขยะแขยงจริงๆ ดีนะไม่มีกลิ่นเหม็น งั้นก็ดี โอ้ฉันพบกุญแจแล้ว เอ๊ะนี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมะ โอ้มันคือช็อกโกแลตวิเศษไปเลยอร่อยมาก อย่างน้อยก็มีสิ่งดีๆ อยากลองไหมแดน ก็ได้ไม่เป็นไร ตอนนี้จะเปิดตู้แล้วนะ อะไรอยู่ข้างในนะ ต้องเป็นของดีแน่ๆมาดูกัน โอ้มันคือฟักทองงั้นเหรอ ฉันบอกแล้วมันดี ฟักทองจะไม่ทำอะไรเราหรอก แล้วอะไรอยู่ข้างในอะ มีอ๋อกุญแจอยู่ข้างใน เราจะได้ออกไปจากคุกนี่แล้วในที่สุด เย้ เย้เราได้ออกจากห้องนี้แล้ว ออกไปกันเถอะ ฉันบอกว่าเราจะลืมเรื่องนี้เหมือนฝันร้ายนะ มาลองเปิดกันเถอะ เย้ มันได้ผลล่ะ รีบออกไปกันเถอะ เย้ อ่ะไปกันเลย หนูน้อยวาดรูปเสร็จแล้วเธอต้องการกินอะไรล่ะ เธออยากกินแพนเค้กทุกคนทำได้ไหม พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วล่ะ พร้อมแล้วล่ะ ย่าพร้อมแล้ว โอ้คุณย่าโอเคไหมคะ มีอะไรหักหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะ งั้นไปเริ่มกันเลย แป้งของย่าก็พร้อม ย่ารู้วิธีทำแพนเค้กที่อร่อยต้องทำยังไง ตอนนี้เรามาทำกองแพนเค้กสำหรับเด็กน้อยกันเถอะ และจากนั้นก็ กลิ่นหอมมากเลย เอาละเรียบร้อย ตอนนี้ก็เพิ่มความหวานลงไปด้วย และหลานรักของย่าต้องชอบมันแน่ๆ จะเพิ่มน้ำเชื่อมเมเปิลของโปรด และก็ เนยด้วย ส่วนฉันทำแพนเค้กสีรุ้ง เพราะว่าฉันมีแป้งโดครบทุกสีเลย สุดยอด โอ้ทำไมสีฟ้าไหลไม่ออกล่ะ ทำไมอะ ออกมาสิ โอ้ย แป้งเต็มหน้าฉันเลยอะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่ต้องห่วง ฉันออกก็เรียบร้อยแล้ว ทำอาหารต่อกันเลย เอาล่ะ นี่คือแพนเค้กชิ้นแรก สมบูรณ์แบบ มีสีรุ้งแล้วจะขาดยูนิคอร์นได้ยังไง ใช่แล้วต้องมีมันด้วย ทำเสร็จแล้วล่ะ คุณย่าคิดว่าไงบ้างคะ สวยงามมาก ฉันไม่เห็นมีสีดำเลย มันอยู่ที่ไหน ติง โอ้ แกมาแล้ว ไปเอาสีดำมาให้ฉันที ขอบคุณ เยี่ยมมากหยดลงไปสัก2-3 หยด เท่านี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ดูดแป้งขึ้นมาด้วยเข็มฉีดยา มันช่วยวาดสะดวกมากขึ้น ตอนนี้ฉันจะวาดแยงแมงมุมแล้วก็แมงมุมที่น่ากลัวมากๆให้ดู น่ารักจังเลย ดูนั่นสิ ตกแต่งจานด้วยเลือดสด โอ้หมายถึงน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่นะ แล้วก็วางใยแมงมุมและแมงมุมน่ารักของฉันลงไป ผลงานชิ้นเอกของฉัน โอ้ว้าวเวนส์เดย์มันออกมาสยองเออน่ากินนะ น่ากินมากๆ ใช่ทุกคนพร้อมหรือยัง หนูน้อยรีบๆลองตอนที่มันยังร้อนอยู่ แล้วเรามีอะไรกันบ้าง ทุกจานสวยมากเลย โอ้ยนี่มันคือแมงมุมจริงๆงั้นเหรอ แม่จ๋า ไม่อะมันคือแพนเค้ก เวนส์เดย์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วอะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะอร่อยกว่าที่เห็นกันได้นะ แมงมุมทั้งน่ารักและไม่น่ากลัวสักนิดมันเป็นของกินนะ อร่อยจัง แล้วอะไรต่อ โอ้แพนเค้กกับน้ำเชื่อมฉ่ำๆน่ากินจังเลย งั้นมาลองกัน ทั้งอร่อย แล้วก็หวานด้วย ยำยำ แล้วอะไรต่อ โอ้ว้าว มันคือแพนเค้กรูปยูนิคอร์น และใส่รุ้งด้วย โอ้บินสูงๆเลยยูนิคอร์นของฉัน แล้วก็บินเข้าปาก มันอร่อยเกินบรรยาย
All right, all right,
และแพนเค้กที่ชนะก็คือ ยูนิคอร์น อินนิดยินดีด้วย ครั้งนี้หนูอยากกินเฟรนช์ฟราย ทำได้ไหมหนูอยากสุดๆเลย หนูน้อยไม่ต้องห่วงนะ ทุกคนคือมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในห้องครัว ใช่ไหมคะคุณย่า ใช่แล้ว เฮ้ยให้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาจากไหนกัน อินิดระวังด้วยสิ ย่าเต็มไปด้วยเปลือกมันฝรั่งทั้งตัวเลย อินิดเอ้ยย่ากดไม่ลงหรอก เธอนี่น่ารักจริงๆ ความสุขของย่าให้ช่วยเหรอ ก็ได้ งั้นรีบดึงออกมาให้ได้อีกนิดเดียวได้แล้ว ขอบคุณค่ะคุณย่า ต่อไปฉันจะหั่นมันด้วยมีดแบบพิเศษ ดูสิ เป็นชิ้นมันฝรั่งที่สวยมากๆ แบบหยักๆนะ ความคิดบ้าๆเข้ามาในหัวฉันอีกแล้วล่ะ ฉันจะทำมันฝรั่งหลากสี มันเจ๋งใช่ไหมะ ฉันได้มันฝรั่งสีรุ้งสุดเจ๋ง หนูต้องไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแน่ๆเรียบร้อยใกล้เสร็จแล้วล่ะเหลือแค่ต้องเอาไปทอด ฉันมีกระทะแล้วก็น้ำมันด้วย จากนั้นก็เตา แล้วก็ไปทอดกัน เจ๋งใช่ไหมะ มันง่ายมากจนฉันอยากเป็นเชฟเลยนะเนี่ย แค่ต้องใส่หมวกใช่ปะ จะเป็นสีรุ้งไหมนะ ตอนนี้ก็มาเรียงที่จาน มันฝรั่งของฉันพร้อมแล้ว อินิดเธอเก่งมากเลย มันออกมาดีจริงๆนะย่าจะทอดมันฝรั่งเหมือนกัน แต่ว่าย่าทำมันฝรั่งแบบธรรมดาไม่มีสีนะ แต่มันก็อร่อยมากๆแล้วก็กรอบด้วย หยุดกินไม่ได้แน่นอน จากนั้นต้องใส่ซอสมะเขือเทศด้วย อร่อยมาก ส่วนมันฝรั่งของฉันก็สุกแล้ว ตักใส่จานได้ ตอนนี้มาเปลี่ยนสีกัน โอ้เลอะนิดหน่อยนะ แน่นอนว่าสีดำเหมาะกับฉันมาก แต่ฉันไม่พร้อมสำหรับสไตล์ใหม่แบบนี้ เพราะงั้นฉันอยากทำให้มันฝรั่งเป็นสีดำไม่ใช่ตัวเอง เดี๋ยวฉันจะทำมันฝรั่งจากนรกที่ร้อนแรงของจริง ตอนนี้แหละขั้นตอนสุดท้ายแล้ว วอลล่า เธอคงไม่คิดใช่ไหมว่าฉันจะแค่มันฝรั่งสีดำนะ มันชื่อคลาวส์ หนูน้อยมันฝรั่งพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้มันลองกันเลย ว้าว เป็นมันฝรั่งที่สวยงามจริงๆ ส่วนเวนสเดย์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วอะ แต่หนูจะไม่กลัวอีกต่อไป มันคือมันฝรั่ง อร่อยสุดๆด้วย หยุดไม่ได้แล้ว แล้วต่อไปคืออะไร โอ้มันคือมันฝรั่งธรรมดากับซอสมะเขือเทศ อันนี้ก็ไม่เลวนะ อร่อยมากๆมากๆเลย อร่อยเกินบรรยาย โอ้แต่จานนี้ทำให้หนูสนใจสุดๆ มันคือมันฝรั่งสีรุ้ง หนูเคยเห็นมันแค่ในฝันเท่านั้นนะเนี่ย แล้วฟันก็เปลี่ยนสีด้วย หนูอิ่มแล้วล่ะ แต่ผู้ชนะก็คือมันฝรั่งสีรุ้ง ว้าวอินนิดเธอชนะอีกแล้วล่ะ ยินดีด้วยนะทำได้ดีมาก หนูน้อยเกือบวาดรูปเสร็จแล้ว ครั้งนี้คืออะไร เธออยากกินเบอร์เกอร์ ว้าว ทุกคนพร้อมหรือยัง แน่นอนต้องพร้อมอยู่แล้ว ย่าจะทำเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในชีวิตของหลานเลย ตอนนี้จะเป็นขนมปัง จากนั้นก็เพิ่มมะเขือเทศที่หั่นเป็นแว่นๆซะก่อนนะ แบบนี้เลย และเนื้อสับด้วยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องทอดเนื้อจากเนื้อสับที่ดีเท่านั้น แบบนี้และหลังจากนั้นก็สามารถเอามาประกอบร่างกันได้ ขนมปังผักสลัดสดๆ เนื้อชุ่มฉ่ำชีส มะเขือเทศและขนมปังอีกชั้นหนึ่ง โอ้เย่ย่าทำเสร็จหมดแล้วล่ะ โอ้ไม่เอานะอีนิด มันแค่แซนด์วิชง่ายๆ ไม่ต้องมาอ้อนย่าเลย เอาล่ะหนูก็มีไอเดียเหมือนกัน ขนมปังมันธรรมดาเกินไปฉันใช้อะไรที่อร่อยมากกว่านั้น โดนัท จากนั้นราดด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่หวานๆ วัตถุดิบก็คือ ขนมและขนมเยอะๆ หนูน้อยชอบทุกอย่างที่มีรสหวาน เปรี้ยวและก็อร่อยด้วย ขนมหวานคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันอร่อยมากเลย
All right, all right, all right.
เอาล่ะเหลือแค่เพิ่มมัชเมลโล่ด้วย น่ากิน ทั้งอร่อยและหวานด้วย ฉันยังอยากกินมันเองเลยนะเนี่ย ดูสิสวยงามมากพร้อมแล้ว เอาละขนมปังดำของฉันพร้อมแล้ว จากนั้นใส่ชีสลงไป เนื้อทอดแดงๆ เราต้องการชีสมากกว่านี้ แล้วก็เลือดด้วย โอ้ฉันหมายถึงซอสมะเขือเทศนะ ใช่แล้วเยี่ยมมาก และอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายด้วยนะการตกแต่งมันฝรั่งทอดมันจะกลายเป็นเลนที่เหมาะสมสำหรับสัตว์ประหลาดของฉันเอง ติงฉันต้องการความช่วยเหลือ
Let's go!
ใช่ไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่กินทุกคนหรอกมันไม่มีปากด้วยซ้ำ เธออยากได้เยลลี่ลูกตาของฉันงั้นเหรอ นี่ฉันก็อยากกินมันเหมือนกันนะ ขอบใจมากติง ตอนนี้เอาเยลลี่ลูกตามาให้ฉันมันเหมาะกับเธอมากแต่ตอนนี้เบอร์เกอร์ของฉันต้องการมากกว่า เบอร์เกอร์ของฉันออกมาน่ารักมากพร้อมให้ลองแล้ว เบอร์เกอร์ดูน่ากินมาก เริ่มจากอันไหนดีนะ งั้นเริ่มจากสัตว์ประหลาดแล้วกัน อ้ามตลกมากเลย แล้วก็อร่อยมากด้วย และอะไรต่อ อ๋อใช่แล้วเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ดูเหมือนที่หนูวาดเลย มันต้องอร่อยแน่นอน งั้นมาลองกัน เอ๊ะ มันหัวหอมนะใครที่แยง ไม่ล่ะหนูไม่อยากลองอีกแล้วคุณย่าหนูไม่ชอบกินหัวหอม เอาล่ะยังเหลืออันที่สดใสที่สุดอยู่ มันคือเบอร์เกอร์หวานๆจากอีหนึ่งนั่นเหรอมีมัชเมลโล่และมีแล้วเลยทั้งหวานและอร่อยหนูเลือกไม่ได้งั้นมานับกัน และผู้ชนะคือจานนี้ แถมยังมีเยลลี่ลูกตาด้วยแบบนี้ชนะใสๆเวนส์เดย์ยินดีด้วยนะมันทำให้เธอดีใจใช่ไหม โอ้ว้าวเร็วเข้าเวนส์เดย์ยิ้มให้กว้างกว่านี้สิยิงฟันเลยไม่เหรอช่างเถอะที่มีรอยยิ้มที่สวยมากนะ หนูอยากดื่มโกโก้ทุกคนทำได้ไหม ทุกคนพร้อมหรือยังหวังทุกคนจะทำได้นะใครจะเริ่มเป็นคนแรกล่ะ เร็วเข้า ตอนนี้อยากจะผสมผงโกโก้กับนมในหม้อมันจะออกเป็นโกโก้ที่อร่อยที่สุดเลย มาเพิ่มช็อกโกแลตแท่งกันด้วยนะ เครื่องดื่มช็อกโกแลตแสนอร่อย และโกโก้ต้องดื่มจากแก้วที่มีหน้าของคุณย่าอยู่เท่านั้น ดีขึ้นเยอะเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าใครเป็นที่หนึ่งที่นี่ คุณย่าเก่งที่สุดเลยค่ะแต่ของฉันก็ไม่แพ้กันโกโก้นะ ฉันเจอช็อกโกแลตที่อร่อยมากด้วยตอนนี้เติมน้ำตาลลงไปในหม้อ ใช่ค่ะแค่นิดเดียว นิดเดียวนะ
Okay.
โอ้มันหกนะคะ และตอนนี้ก็นม เอ้ยทำหกซะแล้ว แต่ว่ายังเหลือพอสำหรับโกโก้อยู่บ้าง
Okay.
เอาล่ะต่อไป สีขาวน่าเบื่อต้องเติมสีฟ้าเหมือนท้องฟ้าด้วย ดูสิสวยจังเลย แล้วก็ครีมสีเหลืองจะมีประโยชน์ ตอนนี้เราจะวาดมันที่ปากแก้ว และลืม sprinkle สีสันสดใสด้วยนะ จากนั้นก็เทโกโก้สีฟ้าของเราลงไป เจ๋งใช่ไหมะ ฉันคิดว่ามันสุดยอดมากเลย หนูน้อยต้องดีใจแน่นอน หวานกว่านี้แต่ตกแต่งอีกนิดหน่อย เธอชอบมันไหม สวยงามมาก ฉันทำเสร็จแล้ว เต็งเธอเห็นสีน้ำแสบตานั่นไหม ทำไมฉันต้องมาอยู่ร่วมกับคนพวกนี้ด้วย ฉันคิดว่าเธอคงรู้ว่าฉันจะทำโกโก้แบบไหนนะ เทโกโก้สุดเข้มข้นลงในแก้วโบด แล้วก็เพิ่มเครื่องประดับและหนอนที่น่ากลัว มันก็แค่เยลลี่นะ ไม่ต้องกลัวหรอก พร้อมแล้ว ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลย หนูน้อยเธอพร้อมหรือยัง ใช่แล้วหนูพร้อมเสมอ ทุกแก้วดูน่าอร่อยมาก โกโก้แก้วนี้สดใสสุดๆ อีนี่เป็นคนทำมันอย่างแน่นอน อร่อยจังเลย อ๋อ และอันนี้คือคุณย่าที่รักของหนู โกโก้ของคุณย่าอร่อยเสมอเลย โอ้เวนส์เดย์อีกแล้ว กะโหลกที่เธอชอบ งั้นมาลองกัน ทั้งเยลลี่และโกโก้อร่อยมากเลย
Okay.
แต่หนูต้องเลือกแก้วนึงนะสิ งั้นหนูเลือกแก้วนี้ อินิ